ต้นนี้จะเห็นเต็มๆเลยนะครับผม ก็คือถ้าตัดผ่าหลังปัญหาต่อมาก็จะทำให้ปาล์มโตเร็วและ ปาล์มต้นนั้นไม่สมบูรณ์ แล้วก็ ปาล์มก็จะ ทิ้งช่วงพักคอนั่นเองนะครับผม นี่นะครับเห็นเห็นเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตัดแล้วก็ ตัดไม่ขาดนะครับเยื่อยังสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ ก็จะมาต่อจาก คลิปก่อนนะครับที่ว่าตัดผ่าหลังเป็นยังไง ต้นนี้จะเห็นเต็มๆเลยนะครับผม ก็คือถ้าตัดผ่าหลังปัญหาต่อมาก็จะทำให้ปาล์มโตเร็วและ ปาล์มต้นนั้นไม่สมบูรณ์ แล้วก็ ปาล์มก็จะ ทิ้งช่วงพักคอนั่นเองนะครับผม นี่นะครับเห็นเห็นเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตัดแล้วก็ ตัดไม่ขาดนะครับเยื่อยังติดอยู่เลยครับผม ยังไม่ขาดต้องเอาเสียม แทงปาล์มมาซ้ำอีกรอบนะครับคือถ้าตัดอย่างนี้ คือต้องตัดเอา ทางนี้ออกเลยดีกว่านะครับผม สังเกตนะครับ พอตัดไปแล้วปัญหาต่อมาทลายก็จะ ไม่โตนะครับ สุกแต่ไม่โตนะครับผมทลายเล็ก ปกติต้นนี้จะ ปกติผมจะปล่อย ทลายค่อนข้างจะโตนะครับแต่วันนี้ผมมาเห็นทลาย สุกแบบนี้ไม่โตเลยนะครับผมเพราะว่า ตัดแบบนี้ หลายรอบแล้วนะครับผม ได้ให้หลานมาตัดนั่นเองนะครับเดี๋ยว ผมจะค่อยๆแก้ไขไปเองนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ เวลาจะ จ้างคนหรือให้ลูกให้หลานตัดก็ต้อง ให้ความรู้ ให้ความรู้แก่ลูกแก่หลานหรือ สอนเทคนิค เรื่อยๆแรกๆเราก็ อาจจะให้ เราก็ต้องเป็นผู้นำเราก็ต้องตัด ให้หลานดูก่อนนั่นเองนะครับตัดแล้วก็ให้หลานเก็บทางแล้วก็ ให้เก็บ เม็ดร่วงนั่นเองนะครับ ฝึกเพื่อที่จะให้ลูกให้หลาน ดูเทคนิคเราไปก่อนนั่นเองนะครับผม นี่นะครับคือ ปัญหานี้ผมมาแชร์ให้รับชมไว้เป็นแนวทางนั่นเองนะครับผม สังเกตได้นะครับผม ครับ ก็ปัญหานี้ก็จะเกิดจาก ตัดตัดไปแล้วอาจจะ หลงลืมนั่นเองนะครับแล้วก็กลับมา ตัดแบบนี้ เหมือนเดิมเขาเขาเรียกว่าอะไรลือ หลงหลงลืมลืมเนื่องจากว่า แทงไปแล้วเกิดการเหนื่อยตัดแบบไหน ที่แบบว่าง่ายก็จะตัดแบบนั้นนั่นเองนะครับผมก็จะทำนองนี้นั่นเองนะครับสำหรับ เด็กๆนะครับผม ครับผมก็ได้นำคลิปนี้มาแชร์ไว้เป็นแนวทาง นั่นเองนะครับผมเราชาวเกษตร สวนปาล์มทุกคนก็มีอะไรดีๆก็มาแชร์ แบ่ง ปันเสริมทักษะความรู้แบ่งปันกันนั่นเองนะครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวเกษตรสวนปาล์มทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม